เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้ Toyota Corona Exsior นะครับกับราคาเพียง 29,500 บาทเท่านั้นครับ รถสวยๆคุ้มค่าน่าใช้ครับตัวถังกว้างขวางนั่งสบาย เครื่องอึดถึกทนด้วยนะครับคันนี้เป็นเครื่องเดิม 3S ครับเกียร์ธรรมดาครับใช้งานได้ปกติเลยครับภาษีปี 66 ครับถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆด้วยครับขอฝากกดไลค์กดถูกใจให้หน่อยนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้ากับราคาแค่ 29,500 บาทเท่านั้นนะครับใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ก็ขายกันตามสภาพนี้เลยสนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่สระแก้วนะครับวัฒนานครสระแก้ว ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางนะครับได้ไม่คลาดกันเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ